สวัสดีครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับถามกันเข้ามาอีกแล้วนะครับว่าเอ่อคอร์สอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่าทำทำเว็บขายบ้านแบบนี้นะอันนี้เป็นหน้าตาใหม่นะครับเพิ่งเอ่อ import เข้ามานะครับก็ได้หน้าตาแบบนี้เลยนะอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับจะจัดเรียงนะว่าจะให้เป็นแบบไหนนะครับตัวนี้สามารถปรับแต่งแล้วก็จัดได้นะครับซึ่งในคอร์สเนี่ยมีบอกไว้หมดแล้วนะแต่ว่าก็มีเพื่อนๆถามมานะครับสำหรับคอร์สนี้เนาะไปที่ โอ เค ดี นะครับแล้วก็คอร์สสอนทำเว็บไซต์นะครับแล้วก็คอร์สสอนทำเว็บขายบ้านนะครับที่ดินโรงงานตรงนี้เนี่ยสามารถ search ได้หาได้ทุกอย่างเลยนะก็จริงๆแล้วผมแบ่งออกเป็น หลายๆอย่างนะครับอันนี้ตอนแรกก็จะมีอยู่แค่สามแบบนะครับก็คือให้ทำให้ทุกอย่างนะครับ ปรับข้อมูลตามของลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ได้เว็บตามนี้นะครับแล้วก็ให้คำแนะนำอีกหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ด้วยตรงนี้เนี่ยก็จะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า วันนะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือทำข้อมูลให้นะครับเอาไปปรับเปลี่ยนเองได้นะครับตรงนี้มีโฮสต์สิบกิกนะครับปรับเพิ่มได้ราคานี้ไม่รวมคอร์สออนไลน์นะครับก็อยู่ที่ เจ็ดพัน เนาะ พร้อมส่งมอบนะครับ สามถึงห้า วันเหมือนกันนะครับแล้วก็คอร์สเรียนออนไลน์อย่างเดียวก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะนอกจากนี้ก็มีเพื่อนๆเรานะครับบางท่านเนี่ยก็คือ พยายามจะลองทำแล้วเนาะก็มี host ไปจดไปซื้อ host ไปซื้อโดเมนไว้แล้วนะครับธีมก็ซื้อแล้วนะต้องการให้แค่ติดตั้งให้อย่างเดียวไปเรียนรู้เองนะครับไม่มีคอร์สเนาะก็ตรงนี้คิดตังค์ด้วย <laughs> ติดตั้งให้นะครับปรับแต่งให้แล้วก็คิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะแล้วก็ไม่มี host ไม่มีโดเมนนะครับไม่มีธีมเลยนะครับติดตั้งครบทุกอย่างเลยนะตรงนี้อยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วก็ถ้ามีแบบอื่นๆอีกนะครับก็ถามมาได้นะครับหรือว่าบางท่านที่แบบว่าเอออยากลองทำดูแต่ว่าอันนี้ทำแบบนั้นได้ไหมแบบนี้ได้ไหมนะครับก็ลองถามดูหรือว่าเข้ามาเล่นก็ได้นะครับไปที่ cap dot okd นะตรงนี้ก็เป็นเว็บทดสอบในเว็บทดลองนะครับตรงนี้ก็จะได้เว็บแบบนี้เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่เราจะทำยังไงนะครับแล้วก็สามารถ create listing ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลอะไรต่างๆได้เลยเนาะเหมือนวิดีโอก่อนหน้านะครับที่ผมได้ทำไปแล้วเนี่ยก็คือจะมีปรับแต่งนะครับในส่วนของตัวพวก ฟอนต์ต่างๆนะครับภาษาต่างๆตรงนี้เราสามารถปรับแต่งได้นะครับก็ดูวิดีโอในช่องได้นะครับย้อนหลังนะอ๋อถ้าใครสนใจดูวิดีโอนะครับก็ไปที่นี่นะครับ ยูทูบ ดอท คอม นะครับแล้วก็ slash นะครับหรือว่าจะดูที่ช่องนี้ก็ได้นะครับ จะดูที่ช่องนี้ก็ได้นะครับสำหรับท่านไหนที่เป็นผู้สนับสนุนนะครับระดับสองนะก็สามารถเข้าไปดูคอร์สนี้ได้เลยนะครับก็ตอนนี้อัพเพิ่มขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ กำลังคอยแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับวิดีโอเพิ่มเติมต่างๆนะครับก็ในช่องเนี่ยจะมีไว้ให้อยู่แล้วนะครับถ้าลองคลิกเข้ามาดูเนี่ยก็คือ ตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยนะครับก็จะมีนะครับจะเห็นว่าเป็นเฉพาะสมาชิกนะครับตรงนี้นะ แล้วก็การปรับแต่งต่างๆนะครับผมมีเพิ่มไว้ให้แล้วหรือว่าถ้า ซื้อไปแล้วไม่เข้าใจคอร์สออนไลน์ก็สามารถสอบถามได้นะครับก็ไปเลือกตรงกันเป็นสมาชิกนะครับ เป็นสมาชิกนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าในส่วนของตัวเป็นสมาชิกระดับสองนะครับ ก็จะสามารถเห็นทางคอร์สเลยนะครับ ตอนนี้กำลังอัพขึ้นไปอยู่เนาะ อ๋อ โอเค ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ หรือว่าไปลองเล่นที่เว็บดูก่อนก็ได้นะ ตรงนี้นะครับ เราปรับแต่งได้หมดเลยนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีถามกันเข้ามาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาใส่เพิ่มเป็นออปชันให้นะครับ แล้วก็ใครที่จะตัดสินใจซื้อเฉพาะคอร์สเรียนตอนนี้นะครับ ก็ มีโปรอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือจะลดอยู่ สองพันหกร้อยสิบ บาทจาก สองพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าเข้าไปแล้วไม่เห็นแล้วนะครับ ก็คือหายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือโปรเต็มไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เราเรียนกันนะครับ ก็เข้าไปเรียนในกลุ่ม Facebook ได้เลยนะครับ คอร์สเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเอาไปทำเป็นของตัวเองได้นะ ข้อดีก็คือว่า เพิ่มสินค้าได้ไม่จำกัดนะครับ จะจำกัดก็คือตามในส่วนของตัวพื้นที่นะครับ เพราะผมมองแล้วว่าอย่างน้อยๆก็สักประมาณพันหนึ่งน่าจะได้นะครับ พัน listing นะครับ น่าจะได้นะสำหรับแผน สิบ กิกที่ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาหรือว่าเลือกแบบได้เลยนะครับ บอกว่าโอ้ไม่อยากทำเองนะครับทำให้หน่อยนะครับ ก็เลือกอันนี้ได้เลยนะครับ ก็จะ ราคานี้เลยนะครับ แต่ว่าใช้ได้แน่นอนนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ